เราไปดูนะคะช่วงใกล้ปิดฤดูกาลผลไม้ปี 2567 นะคะ ราคาสูงขึ้นนะคะ ทุกรายการทำให้กระทรวงพาณิชย์นะคะ สั่งการกรมการค้าภายในเตรียมมาตรการเชิงรุกดูแลผลไม้ปี 2568 ค่ะ นายพิชัย นริธพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า กรมการค้าภายในได้รายงานผลการติดตามสถานการณ์ผลผลิตและราคาผลไม้ปี 2567 ก็พบว่าผลไม้ใกล้จะสิ้นสุดฤดูกาลแล้ว และก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกรายการทั้งทุเรียนมังคุดเงาะลองกองมะม่วงลิ้นจี่ส้ม ส้มโอ สับปะรดและลำไย ซึ่งเป็นความสำเร็จของมาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี 2567 จำนวน 6 มาตรการ 28 แผนงาน ที่ได้เตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ก่อนที่ผลผลิตผลไม้จะออกสู่ตลาด และได้สั่งการให้เพิ่มความเข้มข้นในการดูแล ทั้งการขยายตลาดในประเทศ การผลักดันการส่งออกสู่ตลาดใหม่ และการนำผลผลิตไปแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทำให้ปีนี้ปิดฉากฤดูกาลผลไม้ได้อย่างงดงาม แล้วก็ถือเป็นปีทองของพี่น้องเกษตรกรอีกปีหนึ่ง ที่ขายผลผลิตได้ราคาดีและมีรายได้สูงขึ้นค่ะ
ส่วนการส่งออกนะครับผลไม้สดในช่วง 8 เดือนตั้งแต่ช่วงมกราคมถึงสิงหาคมส่งออกได้แล้วปริมาณ 1.4 ล้านตันมูลค่ากว่า 4,200 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 150,000 ล้านบาทนะครับโดยตลาดหลักจะเป็นจีนนะครับที่มีกำลังซื้อและยังมีการนำเข้าเพิ่มขึ้น ส่วนตลาดศักยภาพได้แก่เกาหลีใต้ฮ่องกงและมาเลเซียที่มีการนำเข้าผลไม้สดจากไทยเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน